อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันกับกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ วันนี้เรายังเรียนอยู่ในหน่วยคณิตศาสตร์แสนสนุกค่ะ และวันนี้เด็กๆก็จะได้เรียนในเรื่องค่าของเงิน เงินเป็นสัญลักษณ์ที่ใช้แทนในการแลกเปลี่ยนสิ่งของต่างๆนะคะเด็กๆ เด็กก็ควรรู้จักลักษณะของเงินแต่ละประเภทอย่างเช่น เงินประเภทเหรียญก็จะมีเหรียญบาท มีค่าเท่ากับหนึ่งบาท เหรียญสองบาท มีค่าเท่ากับสองบาทค่ะ เหรียญห้าบาทก็จะมีค่าเท่ากับห้าบาทค่ะเด็กๆ สุดท้ายในประเภทของเหรียญก็จะเป็นเหรียญสิบบาท ก็จะมีค่าเท่ากับสิบบาทค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นธนบัตรค่ะ ธนบัตรก็จะมีเป็นเงินยี่สิบบาท ห้าสิบบาท ต่อไปนะคะ ธนบัตรหนึ่งร้อยบาท ต่อมาห้าร้อยบาท ก็จะมีค่ามากขึ้นนะคะเด็กๆ และสุดท้ายนะคะคือ หนึ่งพัน บาทค่ะเด็กๆ เด็กๆควรรู้จักค่าของเงิน รู้จักการประหยัดเงิน และก็รู้จักเก็บออมเงินนะคะ เลือกซื้อสิ่งของที่จำเป็นเพื่อลดค่าใช้จ่ายได้ค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้ครูก็มีความรู้เรื่องค่าของเงินเพียงแค่นี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ วัสสลาม
นิทานเรื่องพ่อแม่สอนหนูรู้จักใช้เงิน สวัสดีค่ะ หนูชื่อต้นข้าว ทุกเช้า หนูตื่นขึ้นมา เห็นคุณพ่อแต่งตัวไปทำงาน เอ๊ะ ทำไมคุณพ่อต้องไปทำงานคะ
เราต้องหาเงิน เพราะเงินไม่ได้งอกมาจากต้นไม้ ถ้าเราขยันทำงาน เราก็จะได้เงินเยอะๆไงล่ะ
แล้วทำไมเราต้องมีเงินเหรอคะ
เราต้องมีเงินมาใช้จ่ายสิ่งที่จำเป็น อย่างค่ากับข้าว ค่าน้ำ ค่าไฟ แล้วก็ค่าขนมของต้นข้าวยังไงล่ะ
คุณพ่อให้เงินค่าขนมหนูทุกๆวันจันทร์ แถมหนูยังได้เงินพิเศษ ถ้าหนูเป็นเด็กดี ช่วยแม่ทำความสะอาดห้อง นวดบ่าให้พ่อ หรือให้ออกไปซื้อของ หนูก็ทำได้ วันนี้คุณแม่ให้เงินหนูห้าสิบบาทไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้คุณพ่อแค่ซื้อของเองหนูทำได้สบายมาก ระหว่างทางหนูเห็นรถเข็นขายไอติมหนูอยากกินไอติมก็เลยเอาเงินที่แม่ให้ไปซื้อไอติมยี่สิบบาทหนูเหลือเงินสามสิบบาท พอไปถึงร้านหนูตกใจมากแม่ค้าบอกว่าก๋วยเตี๋ยวราคาสี่สิบบาทแต่หนูมีเงินแค่สามสิบบาทหนูเลยซื้อก๋วยเตี๋ยวไม่ได้ หนูเสียใจคุณพ่อไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวและหนูก็ไม่ได้เงินพิเศษ หนูขอโทษ ทีหลังลูกต้องเอาเงินไปซื้อของที่จำเป็นก่อนแล้วถ้ามีเงินเหลือค่อยไปซื้อของที่อยากได้นะจ๊ะ คุณแม่สอนให้หนูแบ่งเงินค่าขนมที่ได้มาหยอดใส่กระปุกสีสวยทุกๆวันทุกสิ้นเดือนคุณแม่ก็จะพาหนูไปฝากเงินที่ธนาคารหนูสงสัยว่าแล้วเราเอาเงินมาฝากธนาคารทำไมคะ เพราะธนาคารจะให้เงินเพิ่มเป็นการขอบคุณเราเรียกเงินเพิ่มนี้ว่าดอกเบี้ยยังไงล่ะจ๊ะ วันก่อนหนูเห็นตุ๊กตาของเพื่อนน่ารักมาก คุณพ่อคะหนูอยากได้ตุ๊กตาบ้างจัง
เรามาช่วยกันเก็บเงินกันเถอะ แล้วพ่อจะช่วยหยอดกระปุกให้เท่ากับที่หนูหยอดด้วยนะ
หนูอยากมีเงินหยอดกระปุกเยอะๆทุกวันหนูเลยอดทนไม่กินขนมพอกระปุกเต็มหนูทุบกระปุกแล้วช่วยนับเงินกับพ่อ โอ้โห มีเงินตั้งห้าร้อยบาท เย้ซื้อตุ๊กตาได้แล้วยังเหลือเงินอีกตั้งสองร้อยบาทดีใจด้วยนะจ๊ะที่ได้ตุ๊กตาแล้วแต่หนูก็ต้องเข้าใจนะว่าคุณพ่อช่วยหนูเก็บเงินแบบนี้ไม่ได้ทุกครั้งเพราะบางครั้งคุณพ่อก็มีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินงั้นหนูจะตั้งใจหยอดกระปุกจะได้ช่วยคุณพ่อคุณแม่ยามฉุกเฉินได้ค่ะ ตอนนี้ต้นข้าวหยอดกระปุกอยู่ทุกวันค่ะต้นข้าวภูมิใจทุกครั้งที่เงินเต็มกระปุกได้ซื้อของที่อยากได้และสะสมไปเข้าธนาคาร
โอ้โห ต้นข้าวมีเงินในบัญชีเยอะแยะเลย
แม่ภูมิใจในตัวลูกนะจ๊ะ เพื่อนๆประหยัดเงินแล้วมาหยอดกระปุกอย่างต้นข้าวกันนะคะบาย